สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสายพระเครื่อง พี่ๆชาวพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ เจริญลาภพระเครื่องมาสวัสดีพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่ 22 ค่ะ ฝากพี่ๆที่ผ่านเข้ามาชมแวะเข้ามาชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องค่ะ รับรองว่าน้องมีพระเก่าพระสวย เนื้อเก่าๆ เนื้อแก่งๆ มาแบ่งมาปันให้คุณพี่ในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ 200 บาททุกรายการเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ 0951641015 ID Line 0951641015 เบอร์โทรกับ ID Line ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันค่ะ น้องส่งฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางน้องไม่บวกเพิ่มค่ะ ส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะ ให้พี่ๆเลือกได้ตามความชอบตามความถูกใจค่ะ เรามาเริ่มหมายเลข1ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์นางพญาค่ะ ด้านหลังมีปั๊มตาค่ะ หมายเลข2ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ มีรอยแตกรานทั่วองค์พระค่ะ มีรอยแตกรานแตกกายงาค่ะ องค์พระสมบูรณ์ชัดเจนค่ะ พิจารณาให้ชอบพิจารณาให้ถูกใจค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลข3ค่ะ เป็นสมเด็จมีหน้ามีตาค่ะ ร่องอกพระมีความลึกค่ะ เนื้อแตกลายงาทั่วทั้งองค์ค่ะ ต่อไปหมายเลข4ค่ะ เป็นสมเด็จพระเกศไชโยฐาน7ชั้นค่ะ ร่องอกพระเหมือนซี่ฟันสวยงามค่ะ เนื้อแห้งเนื้อแตกลายงาค่ะ เนื้อเก่าตามอายุของพระค่ะ ต่อไปหมายเลข4ค่ะ ขออภัยค่ะ หมายเลข5ค่ะ องค์นี้เนื้อหาของพระมีความแห้งค่ะ เป็นพิมพ์ฐานแซมค่ะ หูยาวค่ะ ต่อไปหมายเลข6ค่ะ เป็นสมเด็จมีหน้ามีตาค่ะ ใบหน้าชัดเจนค่ะ มีรอยแตกราน ปริแตกตามธรรมชาติค่ะ ตามความเก่าตามอายุของพระค่ะ เนื้อหาเก่าถึงยุคค่ะพี่ๆ พระยิ่งเก่าพุทธคุณยิ่งเข้มขลังค่ะ ต่อไปหมายเลข 7 ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ พระเกศชนซุ้มค่ะ องค์พระล่ำสันสวยงามค่ะ มีคราบมีไขความเก่าค่ะ บ่งบอกถึงอายุบ่งบอกถึงความเก่าของพระค่ะ มีเม็ดมวลสารค่ะ มีคราบไขความเก่า ต่อไปหมายเลข 8 ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศทะลุซุ้มค่ะ องค์พระมีความล่ำค่ะ องค์พระล่ำใหญ่ค่ะพี่ๆ ซุ้มเส้นครอบแก้วมีความหนาค่ะ คราบสีเขียวที่ขึ้นอยู่ทั่วองค์พระสันนิษฐานว่าแช่น้ำมนต์มาค่ะ น่าจะแช่น้ำมนต์มานะพี่ๆ มีความเข้มมีความขลังค่ะ หมายเลข 9 ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ฝังพลอยปลุกเสกทั่วทั้งองค์ค่ะ องค์พระชัดเจนสวยงามค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ สมบูรณ์สวยงามทั่วทั้งองค์ค่ะ มีรอยปริแตกเล็กน้อยค่ะ ต่อไปหมายเลข 10 ค่ะ เป็นหมายเลขสุดท้ายสำหรับ EP นี้ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ องค์พระสมบูรณ์มากค่ะ พระพักตร์ใบหน้ารูปไข่ค่ะ มีคราบไข่ขาวขึ้นทั่วทั้งองค์ค่ะ ตามกาลเวลาของอายุพระค่ะ มีเม็ดมวลสารทั่วทั้งองค์ค่ะ เม็ดเขียว เม็ดแดงค่ะ มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ เนื้อเก่าๆ เนื้อแก่งๆ เนื้อแห้งๆ ค่ะ องค์นี้หมายเลข 10 เป็นหมายเลขสุดท้ายสำหรับ EP นี้ค่ะ น้องต้องขอขอบคุณพี่ๆ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่านค่ะ ที่มาปิดพระกับน้อง ที่เมตตาเอ็นดูน้อง ที่เคยปิดไปแล้วกลับมาปิดซ้ำค่ะ ฝากพี่ๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องไปเรื่อยๆ นะพี่ๆ นะ สำหรับ EP นี้น้องต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ